ผู้การ
ตำรวจท้องที่ตามให้ผมมาด่วน
ที่ศูนย์โทรมาแจ้งผมว่ามีศพผู้ชายถูกฆ่าตายให้ผมมาดูครับ
ผู้การรู้จักผู้ตายเหรอคะ
คุณสองคนก็รู้จักเขาดีนะ
พี่เผือก
เราสูญเสียเพื่อนร่วมงานไปคนแล้วนะผมอยากให้ทุกคนระวังตัวให้ดีเจอใครหรือว่าอะไรที่น่าสงสัยรีบแจ้งเจ้าพนักงานทันที
หลายคนเสียใจ หลายคนรู้สึกกลัว แต่เราคือนักรบเสื้อฟ้า ถ้าเรารวมใจกันต่อให้ฆาตกรเป็นมนุษย์ไร้เงาเราต้องจับมันได้แน่
ทุกคน โอเคนะ เมย์ คุณได้หลักฐานอะไรมาบ้าง
ลายนิ้วมือหยดเลือดแล้วก็ปลอกกระสุนค่ะ
ใครรับผิดชอบคดีนี้ คุณสองคนเร่งตรวจสอบหลักฐานที่ได้มาให้เร็วที่สุดนะ เพราะเราจะมีข้อมูลจับตัวฆาตกรได้เร็วขึ้น ไปแยกย้ายทำงาน
พ่อคะ ว่าอยากให้พี่นุ่นโดนลงโทษ แต่ว่าก็ไม่อยากให้พี่นุ่นติดคุกอะ ว่าสับสน ว่าไม่รู้จะต้องทำยังไงอะพ่อ
พ่อกับแม่อยู่ด้วยกันมานาน จนรู้ใจกัน พ่อเขาคิดอะไร แม่รู้หมด
แม่ว่า พ่อคิดยังไงกับเรื่องพี่นุ่นคะ
พ่อเขาต้องอยากให้ว่า พูดความจริง
แต่คำว่ารักแค่ได้ยินซ้ำๆไม่จำว่ารักเขาทั้งน้ำตา